พระราชวังแคว้นชู ฮึ คนที่มาจากจวนติ้งหยวนโหเป็นคนที่ไม่ใช่สิ่งดีอันใดจริงๆด้วย ถึงกับได้กล้าลงมือทำเรื่องงามหน้าเช่นการใส่ยาพิษให้กับบุรุษเช่นนี้ กรรม องค์ชายอยู่ที่ใด ยังอยู่ที่สนามซ้อมเช่นนั้นเหรอ เพคะ ยอมลุกขึ้นมาเพียงเพื่อสตรีนางเดียว ช่างไม่ดูเอาเส้นเลยว่านางเหมาะสมหรือไม่ เยอะ ฮึบ เสด็จแม่ ดูเจ้าสิ ฝึกฝนจนเหงื่อท่วมไปทั้งตัว มา เดี๋ยวแม่จะช่วยซับเหงื่อให้เจ้าเอง เออ วันนี้แม่ได้ยินข่าวหนึ่งมา สตรีจากจวนติ้งหยวนโห ถึงกับกล้าวางยารัชทายาทสกุลเฉิน อยากจะทำเรื่องงามหน้า จะว่าไปแล้ว ครั้งนั้นที่เจ้าชี้ให้แม่ดูก็เป็นสตรีจากจวนติ้งหยวนโหใช่หรือไม่ นั่นไม่ใช่จงหลวน ท่านไม่ต้องจงใจมาที่นี่เพื่อกล่าวเรื่องนี้ให้กับลูกหรอกนะ เจ้าเชื่อมั่นในตัวนางเพียงนี้เลยเหรอ เจ้าเพิ่งรู้จากนางไม่นานเองนะ เสด็จแม่ ลูกชอบนาง แต่ว่านางไม่มีทางตกแต่งให้กับลูก ดังนั้นทรงวางพระทัยเถอะ ทว่าลูกก็ไม่มีทางไปตกแต่งหญิงที่ลูกไม่ได้รัก เพื่อความทะเยอทะยานในใจของเสด็จแม่อย่างแน่นอน เผยหยาน เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่เจ้าหมายความว่าเช่นไร ลูกไม่ได้สนใจในตำแหน่งนั้นสักนิดนึง ดังนั้นวิธีการดังเช่นในงานล่าสัตว์นั่น ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องลำบากวางแผนการอันใดอีก เพีย ที่ข้าทำไปทั้งหมดไม่ใช่เพื่อเราสองคนแม่ลูกหรอกเหรอ เจ้าคิดว่าเมื่อเผยมู่ไปขึ้นสืบทอดราชบัลลังก์แล้วก็จะปล่อยเจ้าไปหรือ ในวังหลวงแห่งนี้มีผู้ใดบ้างล่ะที่ไม่ริษยาต่อความโปรดปรานที่ฝ่าบาทมีต่อพวกเรา เจ้าคิดดูให้ดีๆก็แล้วกัน วาจาเช่นนี้ข้าไม่อยากได้ยินอีกเป็นครั้งที่สอง พยานรู้เรื่องงานล่าสัตว์นั้นได้อย่างไรกันนะ หรือว่าเจ้าซูจะทำความลับเล็ดลอดออกไป ได้ประโยชน์ แต่ข้าก้าวลงไปในเรือลำเดียวกับเขาแล้ว หากสองคนนี้ตกตายไปพร้อมกันจะดีเพียงใดกันนะ ข้าก็เพียงแค่หยั่งเชิงเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าการลอบสังหารพี่สามที่งานล่าสัตว์จะเป็นฝีมือของเสด็จแม่จริงๆเชื่อ จงชิง นี่ช่างเป็นสุนัขจิ้งจอกตาขาวจริงๆ ฮูหยินดีกับนางเพียงนั้น ก่อนจะจากไป นางยังทำให้ฮูหยินมีโทสะจนล้มพับไป โชคดีที่อีกไม่นานใต้เท้าโหก็จะทำพิธีเปิดศาลบรรพบุรุษ ลบชื่อนางออกจากสกุล นางก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับพวกเราอีกต่อไป เอ๊ะ คุณหนู ฝนตกแรงเช่นนี้แล้ว หลบฝนสักหน่อยเถิด เอ๊ะ พยานเหรอ จงหลวน พยาน ถ้าเจ้ากล้าหลบ ข้าจะตัดสัมพันธ์กับเจ้า ใบหน้าเจ้า เอ๊ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดขึ้น แต่ว่าร่างกายสำคัญที่สุด กลับไปเปลี่ยนอาภรณ์ที่เรือนของข้าก่อนเถอะ ข้าขอโทษ เหตุใดต้องขอโทษข้าด้วยล่ะ วันนี้ข้าเพิ่งจะรู้ว่าเรื่องในงานวันล่าสัตว์นั่นเป็นฝีมือของเสด็จแม่ เช่นนี้ข้าจะเผชิญหน้ากับเจ้าได้อย่างไรกัน เอ๊ะ นั่นคือจี้เซียว ต่างหูนั่นมีเอกลักษณ์มาก อย่าบอกนะว่าเขาก็คือคนที่นิยายเขียนไว้ว่าเป็นศัตรูคนแรก หลังจากที่พระเอกเดินทางไปถึงราชวงศ์เซี่ย หลานชายฮองเฮา เจ้าซูอย่างนั้นเหรอ แย่แล้วล่ะ จี้เซียวกำลังจะเกิดเรื่อง จงหลวน อืมพยาน เจ้าตามซุยหลิวไปที่เรือนของข้าก่อนนะ ประเดี๋ยวข้าจะตามไป เอ๊ะ จงหลวน เฮ้ อย่าเพิ่งไป นี่เจ้าเห็นน้องสาวข้าหน้าตางดงามปานนี้ แต่เจ้ากลับไม่สนใจอย่างนั้นเหรอ เจ้ายังเป็นบุรุษอยู่หรือไม่ ข้าสืบมาจนกระจ่างแล้ว จากฐานะชาติตระกูลของเจ้าไม่สามารถตกแต่งองค์หญิงเป็นภรรยาได้ หากไม่ใช่เพราะน้องสาวข้ามีใจให้กับเจ้า วันนี้ข้าคงไม่จงใจมาหาเจ้าเช่นนี้หรอก ท่านพี่ ถึงแม้ว่าท่านพี่จี้จะมีชาติกำเนิดที่ไม่ดีนัก ทว่ากลับใช้ความสามารถของตนเองได้รับความเมตตาโปรดปรานจากฝ่าบาท ทว่าข้ากลับเป็นเพียงบุตรสาวของพ่อค้าที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งที่สุดแสนจะธรรมดาก็เท่านั้น มีเพียงสินสมรสที่มากมายก็เท่านั้นเอง เอ๊ะ ตระกูลที่ร่ำรวยอันดับหนึ่งเหรอ เป็นเช่นไรล่ะ เจ้าชักเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม <laughs> เช่นนั้นพวกเราไปนั่งคุยกันที่โรงเตี๊ยมดีหรือไม่ ติดกับแล้ว ต่อไปข้าก็จะสืบเสาะเรื่องราวความเป็นมาของเจ้าให้ละเอียด ไม่ให้รอดพ้นไปได้ กล่าวเช่นนี้แล้ว ห้ามไปนะ เอ๊ะ คุณหนูใหญ่ นี่เจ้ายังจำได้อยู่หรือไม่ ว่าข้าคือคุณหนูใหญ่ของเจ้าน่ะ ไม่มีคำสั่งของข้า เจ้าห้ามไปกินข้าวกับคนไม่เป็นโลเป็นพายโดยเด็ดขาด แล้วก็ห้ามยิ้มให้กับสตรีอื่นด้วย น้อมรับคำสั่งคุณหนูใหญ่ของข้า อืม นับว่าเจ้ายังรู้จักเอาตัวรอดอยู่บ้าง พวกเราไปกันเถอะ ข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้นะ ต่อไปอย่าได้คิดจะเอาเปรียบเขาอีก <laughs> นายท่าน อีกนิดเดียวเขาก็จะติดกับพวกเราแล้วแท้ๆ <laughs> ดี คุณหนูใหญ่แห่งจวนติ้งหยวนโหเช่นนั้นแหละ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน